ตอนที่ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบเก้า ความสำคัญเกี่ยวกับการที่เผ่ายมโลกจะบุกมาอย่างที่แห่งนี้มันยิ่งใหญ่เป็นอย่างมาก เพราะมันเกี่ยวข้องกับสวรรค์ทุกชั้น จึงถือว่าไม่ใช่ภาระของคนคนเดียว แต่มันเป็นของทุกคนในสวรรค์ทั้งเก้าชั้น และหลังจากที่เตรียมการมาอย่างดีกว่าหนึ่งปีเต็ม มันก็ได้ตอบรับต่อกลิ่นอายของจักรพรรดิที่หลินเทียนได้ส่งออกไปโดยทันที ราชันอมตะ เหล่าบรรพบุรุษของขุมพลังใหญ่ทั้งหลาย ต่างพากันส่งเสียงออกมา พลางหันมองไปทางจักรพรรดิอสูรและคนอื่นๆ เพื่อกล่าวทักทาย หลินเทียนพยักหน้าตอบกับคนเหล่านี้ พร้อมทั้งพูดขึ้นมาว่า พวกมันจะก้าวข้ามมาในอีกสามวันหลังจากนี้ เราไปดักรอพวกมันตรงทางเชื่อมต่อระหว่างสองโลกกัน เขาได้หันมาออกไปและพูดต่อว่า แต่หลังจากนี้อาณาเขตสงครามจะแผ่ขยายออกไปไกลมากๆ จึงเป็นไปไม่ได้เลยที่จะจำกัดวงล้อมพวกมันเอาไว้ และเมื่อถึงตอนนั้นอาจจะส่งผลกระทบไปถึงสวรรค์แต่ละชั้นด้วย ดังนั้นพวกเราต้องพยายามสังหารพวกมันด้วยการสนับสนุนจากพวกเดียวกัน แน่นอนอยู่แล้ว โลกใบนี้คือบ้านของพวกเรา ไม่มีทางปล่อยให้พวกต่างเผ่าพันธุ์มาทำลายหรือว่ายึดครองได้ง่ายๆ ทุกคนพร้อมรับคำสั่งของราชันอมตะ เหล่าบรรพบุรุษทั้งหลายได้พากันส่งเสียงออกมา ได้ เราจะไปดักรอพวกมันที่นั่นกัน และตราบเท่าที่พวกมันก้าวข้ามมา ก็จะได้เปิดฉากโจมตีโดยทันที หลินเทียนได้พูดออกมา ดี เหล่าบรรพบุรุษทั้งหลายพากันตอบรับ วันนี้เป็นวันที่หลินเทียนนำกลุ่มผู้เชี่ยวชาญทั้งหลาย เคลื่อนกองกำลังไปยังสถานที่โล่งกว้างแห่งหนึ่ง เมื่อมองดูแล้วก็จะพบว่าความกว้างของมันถึงขั้นที่ไม่สามารถมองเห็นจุดสิ้นสุดได้ แถมบนพื้นผิวยังไม่มีต้นไม้ใบหญ้าที่เจริญเติบโตได้แม้แต่น้อย จึงทำให้ได้แต่มองออกไปยังทะเลทรายที่มีพลังฉีเบาบางเป็นอย่างมาก หลินเทียนและคนอื่นๆที่มาถึงที่แห่งนี้เองก็ต่างพากันแยกย้ายออกไป ลายล้อมสถานที่แห่งนี้เอาไว้ พร้อมทั้งรอคำสั่งของเขาอย่างตั้งใจ ด้วยจิตวิญญาณแห่งการต่อสู้ที่กำลังพุ่งพล่าน ยึดเอาความปลอดภัยของตัวเองเป็นหลัก จำเอาไว้ด้วยล่ะ หลินเทียนได้ส่งเสียงออกมาอย่างจริงจัง มันเป็นครั้งที่สองที่เขาเอ่ยคำเหล่านี้ออกมา ก่อนที่จระเข้เบญจธาตุและคนอื่นๆจะพยักหน้าตอบรับ ไม่ต้องห่วง ไปจีฉีได้ส่งเสียงออกมา เราจะระวัง ไปเฉียวก็ได้ตอบรับกลับไป เป็นเพราะโลกนี้เป็นโลกที่มีความสุขมากๆ ซึ่งมีครอบครัวและเพื่อนพ้องของเขา ซึ่งทำให้เขาจำเป็นต้องอยู่ที่นี่ต่อไปให้ได้ หลินเทียนพยักหน้าของเขาด้วยดวงตาที่เป็นประกายออกมาเล็กน้อย พลางหันมองออกไปด้านหน้า เหล่าบรรพบุรุษคนอื่นๆ ต่างก็พากันหันมองออกไปยังจุดจุดเดียวกัน พริบตา เวลาก็ผ่านไปกว่าสามวันอย่างรวดเร็ว วันนี้เป็นวันที่มิติเหนือลานกว้างแห่งนี้ได้เกิดการบิดเบี้ยว ก่อนที่มันจะปีแตก พร้อมทั้งเผยให้เห็นเป็นลำแสงสีน้ำเงินที่ส่องสว่างออกมาจากภายใน กลิ่นไออันเย็นเยือกได้แผ่กระจายออกมาจากรอยแยกเหล่านี้ มาแล้ว หลินเทียนได้ส่งเสียงออกมา พร้อมกับดวงตาที่ส่องประกายความเย็นเยือก ในเวลาเดียวกันนี้เอง ที่สีหน้าของกองกำลังโดยรอบได้เปลี่ยนไปอย่างใหญ่หลวง เสียงระเบิดได้ถูกส่งออกมาอย่างดัง ขณะที่มิติได้แหลกสลายหายไป พร้อมทั้งลำแสงสีน้ำเงินที่อัดแน่นไปด้วยความเย็นเยือกพวยพุ่งออกมาไม่หยุดหย่อน ข้า น้ำเสียงอันเย็นเยือกถูกส่งออกมาจากภายในพื้นที่ ขณะที่รอยแยกมิติได้แปรเปลี่ยนกลายเป็นห้วงทางเชื่อมต่อ ซึ่งมีขนาดใหญ่และมีร่างหลายร่างพวยพุ่งออกมาไม่หยุดหย่อน พร้อมกับร่างกายที่อัดแน่นไปด้วยจิตสังหารอย่างเข้มข้น พริบตานั้นร่างนับพันก็ได้ปรากฏตัวขึ้น ภาพเหล่านี้ทำให้สีหน้าของเหล่าผู้เชี่ยวชาญที่มาดักรออยู่ที่นี่ก่อนหน้านี้ ก็ถึงกับเปลี่ยนไปอย่างมาก มีเรื่องนี้เกิดขึ้นจริงๆด้วย สายตาของเหล่าบรรพบุรุษทั้งหลายก็ถึงกับหดเล็กลงทันที พวกเขาไม่ได้รู้สึกสงสัยเกี่ยวกับข่าวที่หลินเทียนแจ้งเมื่อหนึ่งปีก่อน เนื่องด้วยสถานะของหลินเทียนที่เป็นถึงเจ้าสำนักนิรันดร์ ดังนั้นจึงไม่มีความจำเป็นอะไร ที่เขาจะต้องหลอกลวงคนเหล่านี้ ทว่าเมื่อพวกเขาได้เห็นกับตาตัวเองแล้ว พวกเขาก็อดประหลาดใจไม่ได้อยู่ดี เพราะมันไม่ได้ผิดไปจากสิ่งที่หลินเทียนได้พูดเอาไว้แม้แต่น้อย บุ่มบุ่มบุ่ม ลำแสงสีน้ำเงินอันเข้มข้นได้ผวยพุ่งออกมามากกว่าเก่า พร้อมทั้งปรากฏร่างของผู้เชี่ยวชาญเผ่ายมโลกมากกว่า สองแสนตน พร้อมกับส่งกลิ่นไออันเย็นเยือกออกมา ในหมู่คนเหล่านี้รวมถึงเขตแดนจักรพรรดิโกลาหลที่ทรงพลัง ที่มีสายตาที่อัดแน่นไปด้วยความกระหายเลือด แต่มันเป็นตอนนี้เองที่สีหน้าของเหล่าเผ่ายมโลกได้เปลี่ยนไปอย่างใหญ่หลวง เป็นเพราะว่าพวกเขาที่เพิ่งปรากฏตัวขึ้นในโลกใบนี้กลับโผล่มาอยู่กลางวงล้อมของกองกำลังผู้เชี่ยวชาญจำนวนมาก และจากสายตาของคนเหล่านี้แล้ว มันให้ความรู้สึกเสมือนว่ากำลังรอพวกเขาอยู่ยังไงอย่างนั้น เผ่ายมโลกที่อยู่ในเขตแดนจักรพรรดิโกลาหลตอนต้น ก็ถึงกับมีสีหน้าที่เปลี่ยนไป พางอดขมวดคิ้วเข้าหากันไม่ได้ เพราะตอนนี้เองที่หลินเทียนได้ยกมือขึ้นและประสานเข้าหากัน ทำงาน น้ำเสียงอันราบเรียบได้ถูกส่งออกมา วินาทีนี้เองที่สถานที่แห่งนี้ได้สั่นไหวอย่างรุนแรง พร้อมๆกับปรากฏอักขระอาคมมากมาย ซึ่งรายล้อมสถานที่แห่งนี้เอาไว้ทั้งหมด ด้วยจิตสังหารอันน่าสะพรึงกลัวที่แผ่ขยายออกไปรอบทิศทาง มันเป็นกลิ่นอายทำลายล้างที่ทำให้ใบหน้าของเผ่ายมโลกทั้งหลายได้เปลี่ยนไปทันที เผ่ายมโลกเขตแดนจักรพรรดิโกลาหลตอนต้นก็ถึงกับท้องไส้ปั่นป่วน พลางส่งเสียงอันเย็นเยือกออกมาว่า นี่เจ้า เสียงกระบี่คำรามพุ่งผ่านอากาศได้ถูกส่งออกมาจากทุกทิศทาง ขณะที่ลำแสงสังหารมากมายได้พุ่งเข้าใส่ทางศัตรู เสียงกรีดร้องถูกส่งออกมาจากทางเผ่ายมโลกที่อยู่ในเขตแดนจักรพรรดิโกลาหลตอนต้น ก่อนที่ร่างกายของอีกฝ่ายจะระเบิดออก พร้อมๆกับดวงวิญญาณที่บดขยี้จนแหลกสลายหายไปกับตา มันเป็นเพราะว่านี่คือข่ายอาคมสังหารอนันตการที่วางโดยหลินเทียน ซึ่งอยู่ในเขตแดนจักรพรรดิโกลาหลระดับที่เจ็ดทำให้สามารถสังหารเขตแดนจักรพรรดิโกลาหลระดับที่เก้าได้อย่างสบายๆด้วยซ้ำ และในเวลาเดียวกันนี้เอง ที่เผ่ายมโลกคนอื่นๆได้แต่ส่งเสียงโห่ร้องออกมาอย่างหวาดหวั่น พร้อมกับสถานการณ์ที่ปั่นป่วนเป็นอย่างมาก มะไม่ เผ่ายมโลกนับแสนคนได้ส่งเสียงกรีดร้องออกมาอย่างไม่หยุดหย่อน ก่อนจะพากันหันหลังและวิ่งหนีออกไป ไม่ต่างไปจากฝูงนกแตกลัง ฟุบฟุบฟุบ หลินเทียนที่เปิดการทำงานของข่ายอาคมสังหาร ได้เก็บเกี่ยวชีวิตของเผ่ายมโลกอย่างโหดเหี้ยม และไม่ปราณีพวกมันแม้แต่น้อย จึงทำให้สถานที่แห่งนี้แปรเปลี่ยนกลายเป็นแอ่งเลือดที่ไม่ต่างไปจากนรกบนดิน เป็นแบบนี้ไปได้ยังไงกัน เหล่าผู้เชี่ยวชาญเผ่ายมโลกได้พากันส่งเสียงกรีดร้องออกมาด้วยความหวาดหวั่น เป็นเพราะพวกเขาได้ก้าวออกมาจากดินแดนผนึกยุคบรรพกาลเพื่อต้องการจะสังหารเหล่ามนุษย์ และปกครองทุกสรรพสิ่ง แต่พวกเขาไม่คิดเลยว่าก้าวแรกที่พวกเขาก้าวออกมา ก็ต้องเผชิญหน้ากับการสังหารอย่างโหดเหี้ยม เสียงกรีดร้องถูกส่งออกมาไม่หยุดหย่อน ขณะที่เลือดและเศษชิ้นเนื้อได้สาดกระเซ็นไปทั่วพื้นที่ เมื่อต้องเผชิญหน้ากับข่ายอาคมสังหารของหลินเทียนแล้ว มันไม่ใช่อะไรที่คนธรรมดาธรรมดาจะสามารถต่อต้านได้ เพราะต่อให้เป็นเขตแดนจักรพรรดิโกลาหลระดับที่เก้าก็ยังต้องตายอย่างแน่นอน ดังนั้นจึงทำให้ผู้เชี่ยวชาญเผ่ายมโลกถูกสังหารนับแสนคนภายในไม่กี่อึดใจ เยี่ยม สมแล้วจริงๆ ที่เป็นถึงราชันอมตะ ทำได้ดี บรรพบุรุษทั้งหลายพากันส่งเสียงออกมาด้วยดวงตาที่เปล่งประกาย เป็นเพราะการกระทำนี้ไม่ต่างจากการตบหน้าอีกฝ่ายอย่างจังด้วยซ้ำ บุ้ม ลำแสงสังหารอันเข้มข้นได้พุ่งเป้าไปยังทุกสิ่งมีชีวิตที่อยู่ภายในอาณาเขตของข่ายอาคมนี้ ฟุบฟุบฟุบ เสียงกรีดร้องได้ถูกส่งออกมาอย่างดัง ขณะที่กองเลือดได้ระเบิดออกมาอย่างไม่หยุดยั้ง ระหว่างที่ข่ายอาคมสังหารศัตรู โดยที่หลินเทียนและคนอื่นๆยังยืนอยู่กับที่ โดยที่ไม่ขยับไปไหนแม้แต่น้อย เสียงปีแตกถูกส่งออกมาจากพื้นที่โดยรอบ ขณะที่ปรากฏรอยแยกมิติขึ้นมามากมาย พร้อมทั้งแปรเปลี่ยนกลายเป็นช่องทางขนาดใหญ่ที่มีลำแสงสีน้ำเงินสาดส่องออกมาอย่างเข้มข้น หลังจากนั้นไม่นาน ก็ปรากฏเหล่าผู้เชี่ยวชาญเผ่ายมโลกที่พากันปรากฏตัวขึ้นมาอีกครั้ง พร้อมกับกลิ่นไอที่ทรงพลังยิ่งกว่าชุดแรกได้ก้าวเดินออกมา และมันเป็นตอนนี้เองที่หลินเทียนได้หันมองออกไปด้วยดวงตาที่เป็นประกายเย็นเยือก เพราะเขาสัมผัสได้ถึงกลิ่นอายที่คุ้นเคย แถมยังแข็งแกร่งมากๆ บุ้ม เสียงระเบิดถูกส่งออกมาอย่างดัง ขณะที่ร่างของชายชราคนหนึ่งที่มีชุดคลุมสีม่วงได้ก้าวเดินออกมาจากห้วงมิติ นี่จึงทำให้อักขระทั้งหลายที่รายล้อมสถานที่แห่งนี้เอาไว้พลันแหลกสลายหายไปโดยทันที นี่มันกลิ่นอายนี้ เจ้าสวรรค์เหล่าบรรพบุรุษได้พากันแสดงสีหน้าที่เปลี่ยนไปอย่างใหญ่หลวง ชายชราผู้นั้นมีใบหน้าแก่ชราก็จริง ทว่ากลิ่นอายที่เขาส่งออกมากลับอัดแน่นไปด้วยพลังที่ไม่ต่างไปจากเตาหลอมที่มีความร้อน ซึ่งทำให้สีหน้าของเหล่าบรรพบุรุษตกต่ำลงเป็นอย่างมาก หลินเทียนได้หันมาออกไปด้วยสายตาที่เย็นเยือก เพราะเขาจดจำได้ดีว่าอีกฝ่ายคือบรรพบุรุษที่เคยเผชิญหน้ากับทันสวรรค์ของเขาภายในฐานที่มั่นที่หนึ่งของพวกมัน ซึ่งเป็นคนที่แข็งแกร่งอย่างมาก เมื่อสัมผัสได้ถึงสายตาอันเย็นเยือกแล้ว มันก็ทำให้ชายชราหันมองกลับมาด้วยดวงตาที่เปล่งประกาย พร้อมกับความโลภและส่งเสียงออกมาว่า เป็นเจ้ากายสังสารวัฏ เขาเป็นตัวตนระดับเจ้าสวรรค์ ดังนั้นจึงสัมผัสได้ดีว่า ใครคือกายสังสารวัฏแถมเขายังจดจำรูปลักษณ์ของหลินเทียน ในตอนชักนำทันสวรรค์เข้ามาถล่มเมืองของพวกเขาได้ โดยไม่มีวันลืม การได้พบกับหลินเทียนอีกครั้ง มันทำให้เขาทิ้งความสนใจจากคนอื่นๆ ผางพุ่งเข้าใส่หลินเทียน พร้อมกับส่งคลื่นพลังที่เข้มข้นออกไปลายล้อมรอบกายหลินเทียนเอาไว้ เพื่อพยายามจะจับตัวหลินเทียนกลับไป